สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้เราก็จะมานำเสนอสูตรสองตัวล่างระยะสั้นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ อ่า สูตรนี้เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า แต่ว่าก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดู ก็มาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชม เราจะใช้ทั้งหมดสองสูตรเนาะ จะใช้ทั้งหมดสองสูตร อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สูตรที่หนึ่ง อ่า อันนี้จะเป็น เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่ อ่า งวดนี้ ผลรางวัลจะอยู่ตรงนี้ สูตรที่หนึ่ง เราจะใช้หลักพัน หลักพันหนึ่งครั้งก็คือเลขหนึ่ง ก็คือตรงนี้ หลักพัน หนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยบน ก็คือตรงนี้ เลขหก บวกด้วยหลักสิบล่าง ก็คือตรงนี้ เลขสี่ บวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่ง เราจะบวกง่ายๆให้ดูก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะบวกบวกเรียงไปจะไม่ค่อยถนัด อ่า หกบวกสี่ได้สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นสอง สองบวกด้วยค่าคงที่หนึ่งก็จะเป็นสาม สามบวกค่าคงที่สาม ก็จะเป็นหก อ่า ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สอง ตำแหน่งที่เราจะใช้คือหลักแสน หลักแสนคือเลขเก้า บวกด้วยหลักพันสองครั้ง หลักพันคือเลขหนึ่ง บวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบก็สิบเอ็ด สิบสอง ก็เป็นสอง สองบวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่งก็จะเป็นสาม ผลรางวัล อ่า สองตัวล่าง งวดถัดมาออกอยู่ที่ หกสาม แล้วก็เข้าที่หกสามไปงวดแรก อ่า ต่อไป งวดถัดมา หลักพันคือเลขสาม หลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง เลขหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง คือเลขหก บวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่ง สาม บวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบก็สิบเอ็ด เป็นหนึ่ง บวกค่าคงที่อีกหนึ่งเป็นสอง บวกค่าคงที่อีกสามเป็นห้า ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองหลักแสนเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพันสองครั้งคือเลขสาม บวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่ง เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ ก็จะเป็นสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ผลรางวัลเราออกอยู่ที่หนึ่งสี่ ก็เข้าอยู่ตรงนี้ หนึ่งสี่ ก็เข้าไปเป็นงวดที่สอง อ่า ต่อไปงวดถัดมา หลักพันคือเลขเจ็ด พันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหน่วยบนหนึ่งครั้ง เลขศูนย์ บวกด้วยหลักสิบ ล่างหนึ่งครั้งคือเลขหนึ่ง บวกค่าคงที่อีกหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสิบ บวกค่าคงที่สามเป็นสาม สูตรที่สอง หลักแสน หลักแสนคือเลขห้า บวกด้วยหลักพันคือเลขศูนย์ พันสองครั้ง บวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่ง ก็จะเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ผลรางวัลของเราก็ออกอยู่ที่ เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะบวกผิด อันนี้ หลักแสนคือเลข ห้า ส่วนหลักพันคือเลขเจ็ด อ่า น่าจะผิดตรงนี้ หลักแสนคือเลขห้า หลักพันคือเลขเจ็ด หลักพันสองครั้ง บวกด้วยค่าคงที่หนึ่ง ก็จะเป็นห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าเป็นบวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์ บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง อ่า ผลรางวัลงวดนี้ของเรา ก็ออกอยู่ที่เก้าหนึ่ง ก็เข้าอยู่ตรงนี้ เก้าหนึ่ง ก็เข้าไปเป็นงวดที่สาม อ่า งวดถัดมา หลักพันหนึ่งครั้ง หลักพันคือเลขหนึ่ง หลัก หน่วยบนคือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักสิบล่างคือเลขเก้า บวกค่าคงที่อีกหนึ่ง อันนี้เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ก็จะได้แปด แปดบวกค่าคงที่หนึ่งเป็น เก้า เก้าบวกค่าคงที่สามเป็นสิบสอง สูตรที่สอง หลักแสนคือเลขสอง หลักพันสองครั้ง หลักพันคือเลขหนึ่ง บวกค่าคงที่อีกหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สาม สี่ ห้า เป็นห้า ห้าบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นหก ผลรางวัลของงวดวันที่สิบหกธันวาที่ออก งวดเมื่อกี้เนาะ ออกอยู่ที่ แปดห้า เราก็เข้าที่ แปดห้า เข้ามาทั้งหมดสี่งวดเนาะ สำหรับสูตรนี้เข้ามาทั้งหมด สี่งวดติดสำหรับสูตรสองตัวล่างระยะสั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกัน งวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้จะได้เป็นเลขอะไรบ้าง สูตรที่หนึ่ง หลักพัน หลักพันคือเลขหก พันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง เป็นเลขเจ็ด บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด บวกค่าคงที่อีกหนึ่ง หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สองบวกอีกหนึ่ง เป็นสาม สามบวกอีกสาม เป็นหก อ่า สูตรที่สอง หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักแสนเป็นเลขสาม หลักพันสองครั้ง หลักพันคือเลขหก บวกด้วยค่าคงที่หนึ่ง สามบวกหกเป็นเก้า เก้าเป็นสิบ เป็นสิบหก เป็นหก บวกอีกหนึ่ง เป็นเจ็ด อ่า สำหรับงวดสามสิบ ธันวาคมนี้ได้อยู่ที่เลขนี้ ส่วนถ้า จับ ประกบคู่แล้วก็จะเป็น ประมาณนี้ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมกลับด้วยเนาะ เลขก็จะได้ทั้งหมด เอ่อ หกคู่ สำหรับ สามสิบธันวาคมนี้ ได้อยู่หกคู่ ก็จะมี สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ด หกหก แล้วก็หกเจ็ด ถ้าสูตรสองตัวล่างระยะสั้น สูตรนี้จะเข้าต่อ ในสูตรนี้ก็น่าจะเป็นในเลข ในสี่เหลี่ยมตรงนี้ สำหรับสูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมดสี่งวดติดเนาะ ก็ ถือว่าเยอะอยู่ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้ว ตรงใจหรือว่าสนใจหรือชื่นชอบในเลขที่ เราทำในสูตรนี้ก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคในสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูแล้วไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ เราจะไม่ บังคับให้ใครได้ไปซื้อหรือว่าเสี่ยงโชคกัน เพราะว่าเราก็จะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่บอกเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้ว่าจะเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสูตร ค่ะ โอเค สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ